สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์คืออักษร3หมู่นะคะ เราจะแบ่งพยัญชนะไทยของเรา ซึ่งมี 44 ตัวนั้นแบ่งออกเป็น 3 หมู่นะคะ 3 หมู่มีหมู่อะไรบ้างคะ หมู่อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ อักษรกลางก็จะมี 9 ตัว อักษรสูงก็จะมี 11 ตัว อักษรต่ำก็จะมีต่ำคู่ 14 ตัว ต่ำเดี่ยว 10 ตัวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ กลุ่มอักษรทั้ง 3 หมู่นะคะ แล้วก็ฝึกการออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง 3 หมู่ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไตรยางศ์คืออักษร 3 หมู่นะคะ หมู่อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กับเกี่ยวกับอักษรกลางกันก่อนนะคะ ทั้งหมดมี 9 ตัว อ่านออกเสียงพยัญชนะไทยนะคะกอไก่ออกเสียงกอ จอจานออกเสียงจอ ดอชดาออกเสียงดอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอปะตักออกเสียงตอ ตอเต่าออกเสียงตอ บอใบไม้ออกเสียงบอ ปอปลาออกเสียงปอ ออ่างออกเสียงอนะคะ แล้วก็จะมีบทท่องของอักษรกลางก็คือที่ครูสอนไว้แล้วนะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนะคะ มีพยัญชนะที่เราออกเสียงก็จะมี 9 ตัวค่ะ ต่อไปเรามาดูอักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงมี 11 ตัวนะคะ ขอไข่ออกเสียงขอ ขอขวดออกเสียงขอ ชอชิงออกเสียงชอ ถอฐานออกเสียงถอ ถอถุงออกเสียงถอ หอพึ่งออกเสียงผอ ฝอฝาออกเสียงฝอ สอศาลาออกเสียงสอ สอฤาษีออกเสียงสอ สอเสือออกเสียงสอ หอหีบออกเสียงหอ จะมีบทท่องให้เด็กๆได้จำนะคะก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ ผีก็เสียงพยัญชนะตัวผอ ฝากก็ฝอ ถุงก็เสียงถอฐานกับถอถุง ข้าวก็ขอไข่กับขอขวด สารมี3สอคือสอศาลาสอฤาษีสอเสือ ให้ก็เสียงพยัญชนะหอ ฉันเสียงพยัญชนะฉอนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวค่ะ ต่อไปเรามาดูอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำก็จะมีอยู่2ประเภทก็คือ อักษรต่ำคู่ แล้วก็อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำคู่จะมี14ตัว พอพานออกเสียงพอ พอสำเภาออกเสียงพอ คอควายออกเสียงคอ คอคนออกเสียงคอ คอระฆังออกเสียงคอ ฟอฟันออกเสียงฟอ ทอผู้เฒ่าออกเสียงทอ ทอมณโฑออกเสียงทอ ทอทหารออกเสียงทอ ทอธงออกเสียงทอ ซอโซ่ออกเสียงซอ ชอช้างออกเสียงชอ ชอกระเชอออกเสียงชอ ฮอนกฮูกออกเสียงฮอ แล้วก็จะมีบทท่องจำนะคะ ก็คือพ่อค้าฟันทอง สือช้างห่อ อักษรต่ำคู่มี14ตัวค่ะ ต่อไปเรามาดูอักษรต่ำเดียวกันนะคะ อักษรต่ำเดียวมี10ตัวนะคะ งองูออกเสียงงอ ยอผู้หญิงออกเสียงยอ นอหนูออกเสียงนอ ยอยักษ์ออกเสียงยอ นอเนนออกเสียงนอ รอเรือออกเสียงรอ วอแหวนออกเสียงวอ มอม้าออกเสียงมอ ลอจุฬาออกเสียงลอ ลอลิงออกเสียงลอ มีทั้งหมด10ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาจำบทท่องของอักษรเดี่ยวกันนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวก็จะมีบทท่องก็คือ งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด10ตัวค่ะ